สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเนื่องในวันมหิดล เมื่อเวลา 17:35 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตหรือวันมหิดลณพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกภายในโรงพยาบาลศิริราชทั้งนี้เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานพระราชกรณียกิจคุณูปการอันสำคัญต่อวงการแพทย์ไทยจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาร้อยปีในการพระราชทานโล่ที่ระลึกแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีในฐานะที่ทรงเป็นประธานจัดงานหารายได้เนื่องในวันมหิดลและทรงเป็นอาจารย์ดีเด่นจากกองทุนเฉลิมพระเกียรติคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลพร้อมทั้งพระราชทานโล่ที่ระลึกและเข็มสมนาคุณแก่บุคคลตลอดจนองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ให้ความช่วยเหลือในกิจการของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลด้วย